สวัสดีค่ะแนทจากเพจ Khon Jai Ma วันนี้อยู่ช่วงคุยกับ Khon Jai Ma เรามากับปัญหาน้องหมา ไม่ยอมใส่เสื้อ ไม่ใส่เสื้อ
ค่ะ
ไม่ใส่ปลอกคอ อารมณ์แบบประมาณว่าใส่ปุ๊บแล้วก็จะแข็งไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณปลื้มมีเวลาให้สิบห้านาทีเล่ามาเลยค่ะว่ามันเป็นอย่างไร
ก็คืออ่าเมื่อประมาณสองปีที่แล้วอะค่ะหมาแบบว่าคุณยายพาหมาไปทำหมันแล้วมันก็หนีออกจากบ้านไปค่ะ
อือหือ อือหือ
แล้วทีนี้มันก็แบบว่ามันหนีออกไปแล้วก็หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแม่ไปตลาดก็เลยไปเจอมันพอดีแล้วทีนี้ก็เลยเอามาเลี้ยงอยู่ที่บ้านแล้วพอเราลองเอาเสื้อกันเสื้อหนาวอะค่ะแบบเหมือนเสื้อหมาอย่างเงี้ยค่ะให้มันใส่มันก็แบบว่านอนอยู่เฉยๆตอนแรกๆเราก็เข้าใจว่านึกว่ามันหนาวมันก็เลยนอนอย่างนั้น
อืม
แต่ที่จริงแล้วมันมันกลัวแบบว่าใส่ปุ๊บเหมือนแบบมันไม่กล้าลุกไปไหนอะค่ะ
อืมอืม
แล้วพอเหมือนปลอกคอเราแบบว่าเราอยากให้มันแบบเหมือนมีเป็นหมามีเจ้าของนี้เราก็เลยใส่ให้มันแล้วมันก็ไม่ยอมไปไหนเหมือนกับเสื้ออะค่ะ
อือหือ
เพราะแบบเหมือนมันกลัวที่แบบว่าเหมือนเคยเหมือนโดนทอดทิ้งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่กล้าใส่ก็เลยคิดว่าอย่าง
อืม อืมโอเคมันเป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับหมาที่ขี้กลัวค่ะที่ว่าใส่เสื้อหรือใส่ปลอกคอหรือใส่สายจูงใส่อะไรไปอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเข้าโหมดปิดตัวเองคือหมาบางตัวเลือกที่จะสู้คือใส่ปุ๊บมันกัดเสื้อทิ้งเลย
ค่ะ
นึกออกปะหมาบางตัวเลือกที่จะ
ค่ะ
เอ่อปิดตัวเองคือเขาเรียกว่า shutdown mode ไปเลยอะคือนอนนิ่งๆกูไม่รับรู้ไม่อะไรแล้วกูอยู่ตรงนี้แหละแบบไม่กล้าขยับไม่อะไรประมาณเนี้ยเออ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นมันเป็นเรื่องปกติเพราะเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือหมาเขาก็ไม่รู้นะว่าใส่เสื้อให้เขาทำไมเนาะเขาไม่รู้ว่าเรากำลังหวังดีให้เขาเรื่องแบบว่าไม่อยากให้หนาวอะไรประมาณเนี้ยแต่คือในความคิดของหมาน่ะมันเป็นอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วมันมารัดตัวเขาอยู่ นึกออกปะคะเพราะฉะนั้นหมาถ้าขี้กลัวอยู่แล้วเนี่ยมันจะเออมันคือ
ค่ะ
มันไม่ใช่ธรรมชาติหมา มันไม่สบายตัวอะไรเงี้ยแล้วถ้าใส่อยู่ที่คอมันก็รู้สึกเหมือนเอาอะไรมารัดคอเขา นึกออกปะ
ค่ะ
อ่ะโอเคแสดงเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเหตุผลที่เขาเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับว่า เขาเคยโดนทิ้งมาก่อน
ถึงบอกว่าตอนแต่ก่อนอ่ะมันใส่มันยอมใส่ปลอกคออะค่ะแต่ทีนี้พอหายไปก็พอพอแบบมันหายออกจากบ้านไปแล้วมันก็ไม่ยอมใส่
อ่ะฮะ อ่าฮะเป็นไปได้ว่า
แล้วหมาตัวนี้
อ่าอ่ะ
มันมันเป็นแบบว่าตอนเวลามันเจอเราแล้วมันก็ดีใจแล้วมันก็ชักไปค่ะชักอยู่ๆก็นอนชักไปแล้วมันก็พอเราไป แบบนวดนวดมันมันค่อยดีขึ้นนะคะ มันก็เลยไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้ยถ้าถ้าชักนี่มันคือต้องไปหาหมอแล้วเราคนน้อง
เอาไปถามแล้วค่ะแต่ว่าหมอบอกว่ามันอาจจะเป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหมอว่า อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะถ้าถึงขั้นชักเลยเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วคือพฤติกรรมครูฝึกสุนัขไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้วตอนเนี้ยเพราะเป็นเรื่องของทางกายแล้วไม่ใช่เรื่องของนิสัย แต่มันเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าใส่เมื่อก่อนใส่ปลอกคอได้ไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้พอใส่ปลอกคอแล้วหมากลัว มันเป็นไปได้ว่าตอนที่แล้วที่ใส่ปลอกคอตอนที่เขาหนีไปปลอกคอมันอาจจะไปเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ
แล้วบางที
อ๋อ
มันดิ้นดิ้นดิ้นเนื้อออกปะมันไม่หลุดอะแล้วมันหมามันขี้กลัวอยู่แล้วอะมันกลายเป็นประสาทไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็จะเริ่มกลัวแล้วกับสิ่งที่มาอยู่รอบๆคอเขา
อ๋อ
งงปะ
ค่ะ ค่ะไม่งงค่ะ
เออมันจะคล้ายๆกับหมาที่บางหมาบางตัวแบบเออเมื่อก่อนนั่งอยู่ในรถได้ไม่มีปัญหาแต่พอเคยผ่านประสบการณ์ที่โดนรถชนอะไรเงี้ยคือนั่งอยู่ในรถที่มีการชนกันตั้งแต่นั้นมาหมาจะกลัวรถคือมาอารมณ์เดียวกันประมาณนั้น เนาะ
ค่ะ
เออ พี่แนะนำว่าถ้าเขาเคยใส่ปลอกคอมาได้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาคือณตอนนี้เราแค่ต้องพยายามสอนให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ยปลอกคอมันไม่ได้มาทำร้ายร่างกายคุณนะ นึกออกปะ
สอนยังไงล่ะคะ
ใช่ใช่อย่างนี้กำลังจะบอกไงละหล่อนรอหน่อยสิ <laughs> คือทำยังไงเอามาปุ๊บอย่าเพิ่งไปรัดคอเขาเลย นึกออกไหม
ค่ะ
คือเราเอามาสมมตินี่คือปลอกคอเนาะเอามาเราปิด ให้มันให้มันติดคออย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้ล็อกเข้าไปนะให้เขารู้ว่าปลอกคอทาบมาแล้วเอาออก
ค่ะ
แล้วก็ให้ขนมเขากิน
อ๋อ
นึกออกปะ
ค่ะ
เออทีนี้เอาใหม่ใส่เข้าไปใหม่แต่ยังไม่ล็อกเหมือนเดิมนะทุกอย่างนี่ยังไม่มีการล็อกอะไรเลยนะเพราะว่าแค่เราเอาอันนี้พาดคอเขาแล้วหมาบางตัวมันเริ่มสั่นตรงนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เออคือตอนนี้เรากำลังจะสอนเขาแรกว่าเฮ้ยปลอกคอทุกครั้งอ่ะที่มันมามันไม่ได้จะมาล็อกคอคุณตลอดเวลา
ค่ะ
นึกออกปะนี่คือขั้นแรกที่เราจะสอนเขา บางคนเขาก็จะเอาปลอกคอมาเหมือนแบบมาถูขอบคอหมา
ค่ะ
เหมือนเวลาเราเอามือลูบหมาลูบหัวหมาแต่เราใช้เป็นปลอกคอแทนเอามาถูแบบให้เขารู้ว่าเออมันไม่มีอะไรนะปลอกคอมันมาดีนะมันไม่ได้มีอะไรเจ็บปวดที่จะมาทิ่มแทงเธอให้ตายหาอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
นึกออกปะคือเราอธิบายเป็นคำพูดให้หมาฟังไม่ได้หรอกหมาจะต้องมีประสบการณ์ผ่านเรื่องพวกนี้ของตัวเขาเองเพื่อให้เขารู้ว่าเออเฮ้ย
ค่ะ
วัตถุชิ้นนี้มันปลอดภัยนะ เออเพราะฉะนั้นเราต้องทำไงก็ได้เอามาถูเอามาใส่ไว้ก่อนแล้วให้ขนมเขากินให้เขารู้ว่าเฮ้ยการที่อันเนี้ยของชิ้นนี้มาคุณจะได้ขนมกินนะ
ค่ะ
นึกออกปะ
ค่ะ
จนกระทั่งเขาเริ่มชินแล้วอะว่าเออพอมันมาปุ๊บตัวเขาไม่ไม่เครียดแล้วคือแบบพอเอาอันนี้มาทาบคอปุ๊บเขาแบบนั่งตาแบบประมาณรอของกินอะ
ค่ะ
นึกออกปะแสดงว่าอันเนี้ยเริ่มเข้าขั้นตอนที่สองได้ก็คือใส่ปุ๊บแล้วก็ล็อก
ค่ะ
อ่าล็อกเสร็จปุ๊บนับหนึ่งสองสามถอดออก แล้วก็ให้ขนมหมากิน
อ๋อค่ะ
นึกออกไหมหมาก็จะรู้ว่าอ๋อเฮ้ยไอชิ้นเนี้ยมันเข้ามาในคอฉันน่ะมันก็ออกเหมือนกันนะเว้ยคือมันไม่ได้อยู่ตลอดชีวิต
ค่ะ
นึกออกปะ
อ๋อค่ะ
ทั้งที่ปลอกคอเราติดคอเราใส่คอมันไว้เราก็ต้องการให้มันใช้ใส่ไปตลอดนั่นแหละ
ค่ะ
แต่คือเรากำลังจะอธิบายให้หมารู้แล้วว่าเออเฮ้ยทุกครั้งที่มันเข้ามามันก็ถอดออกได้เหมือนกันนะ อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
จนกระทั่ง
แล้วเสื้อล่ะคะ
อืมอะไรนะ
แล้วเสื้อล่ะคะเสื้อ
ใช้อารมณ์เดียวกันเลย
อ๋อ
อืมแต่แค่เสื้อจะแบบไป
อารมณ์เดียว
จะไปสวมเลยมันก็กระไรอยู่พี่คงแนะนำว่าเอาเสื้อเอามาถูตัวเขาก่อนให้เขารู้ว่าของชิ้นนี้มันไม่มีอะไรนะมันก็เป็นเหมือนผ้าผืนนึง
อ๋อ
ให้เขาดมดมให้เขาอย่าเพิ่งใส่เลยก็ได้ให้เขานอนกับเสื้อเขาก่อนดูซิว่ายังไงหมาบางตัวพอเอาวัตถุแปลกปลอมเข้าไปในที่นอนเขาอย่างเงี้ยเขาจะไม่แตะเลยก็มี เราเอาขนม
ค่ะ
เอาขนมหรืออาหารเปียกเงี้ยทาบนเสื้อหน่อยก็ได้ให้เขาแบบสนใจว่าอันนี้มันคืออะไรอ่ะคือถ้าน้องถ้าถ้าน้องปื้มวางเสื้อปุ๊บแล้วหมาทำท่าดมอ่ะแบบกลิ่นอะไรวะนี่มันอะไรอ่ะ นึกออกปะอันเนี้ยคือดีและเขากำลังสนใจว่าวัตถุชิ้นนี้คืออะไร
ค่ะ
แต่ของเคสน้องปื้มมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าพอวางเสื้อปุ๊บหมาจะทำท่าอย่างนี้
ค่ะ
กูไม่สนกูไม่รับรู้มันเป็นอะไรสักอย่างนึงที่กูไม่ต้องการจะเห็นกูไม่มองมันมันไม่มีปัญหาอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเอาขนมมาทาเอาอาหารมาทา
ค่ะ
ให้เขามาสนใจแทน นึกออกไหม
อ๋อ ค่ะ
เออเสร็จแล้วก็ใช้อารมณ์เดียวกันถ้าเกิดเขาเข้ามาเริ่มกินกินแบบมาเลียเสื้ออะไรประมาณเนี้ยหรือเราเอาวางเอาเสื้อหมาวางมันตักเราก็ได้แล้วให้หมามา ให้เขามาเล่นมันตักเราอะ เขาก็จะมีการสัมผัสกับผ้าและเขาก็จะรู้ว่าเออไอ้นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องอันตรายเนาะ
อ๋อ ค่ะ
นึกออกปะพอเขาคุ้นชินตรงนั้นแล้วเราค่อยสวมคอ
ค่ะ
อย่าเพิ่งใส่ขานะเอาแค่คอก่อน
ค่ะ
พอใส่คอปุ๊บ นับหนึ่งสองสามถอดออกแล้วให้ขนมกิน
อ๋อค่ะ
เออ
โอเค
หรือไม่ก็ใส่ใส่คอปุ๊บแล้วเราก็ให้ขนมกินเลยก็ได้ถ้าใส่คอแล้วให้ขนมแล้วเขายอมกินนะแสดงว่าโอเค ใส่ขาได้เลย
ค่ะ
แต่อ่าใส่ขาหนึ่งข้างเสร็จให้ขนมกินไหมถ้ากินโอเคใส่ขาอีกข้างจบแล้วไม่มีปัญหา เพราะถ้า
ถ้าไม่กินล่ะคะ
ถ้าไม่กินก็คือแปลว่าหมาเขายังเครียดอยู่เราก็ต้องถอยกลับไปหนึ่งกลับไปตั้งหลักใหม่
อ๋อ
ถ้าใส่คอปุ๊บยังไม่ถอดนะใส่เข้าไปในคอให้กินหมาไม่กินเราก็เอาใหม่แล้วก็ใส่คอหนึ่งสองสามแล้วเราก็ถอดออก แล้วก็ใส่ไปใหม่หนึ่งสองสามแล้วเราก็ถอดออก
ค่ะ
นึกออกปะ
ค่ะ
เออคือมันต้องทำเป็นคือเรียกว่าแบบ มันต้องทำแบบช้าๆเลยอ่ะคือกับหมาที่ขี้กลัวนะคือต้องทำใจ
ค่ะ
มีความอดทน กับมันแบบสูงมากเพราะพี่ที่บ้านพี่ก็มีตัวหนึ่งอารมณ์เดียวกันเลยใส่เสื้อปุ๊บมันเขาชัตดาวน์เลยมันแบบฮึกูแบบว่าใส่ปุ๊บแล้วตัวก็จะล้มแบบเงี้ยตึ้งลงไปแบบ ไม่ไปไหนแล้วไม่ไปไหนไม่ไปไหนกลัวมากอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เออเพราะมันใช้เวลาใช้เวลามากอาทิตย์หนึ่งได้กว่าเขาจะยอมที่ว่าใส่เสื้อแล้วอยู่ได้สบายๆ
อ๋อค่ะ
อืม นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความอดทนให้ได้มากกว่าหมา เราต้องคืออย่าไปตีเขานะอย่าไปแบบทำไมไม่ใส่วะอย่าไปโวยวายอย่าไปอะไรคือถ้าเราเริ่มมีความรู้สึกว่าเราลองสอนเขาแหละเราใส่ในคอเขาเขาสั่น
ค่ะ
แล้วเราคนสอนเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกกูแม่งเริ่มหมดความอดทนกับหมาตัวนี้แล้วกูไม่ไหวว่ะแม่งมึงอะไรจะยากขนาดนั้นวะ พี่แนะนำว่าให้หยุด อย่าสอนต่อ
ค่ะ
เพราะถ้าตัวเราไม่สงบน่ะ ถ้าตัวเราเริ่มเครียดเริ่มหงุดหงิดอะไรเงี้ยหมาเขาจะไม่ไว้ใจเรา
ค่ะ
นึกออกปะแล้วตอนนี้เขาไม่ไว้ใจวัตถุชิ้นนั้นอยู่แล้วเขาไม่ไว้ใจปลอกคอเขาไม่ไว้ใจเสื้อ คนที่เอานำเสนอของชิ้นเนี้ยให้เขาแม่งก็ไม่น่าไว้ใจเหมือนกันเพราะดูหงุดหงิดดูวุ่นวายดูงุนงง มันก็ไปกันใหญ่นึกออกไหม
ค่ะ อ๋อค่ะ
เออนั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านจงจำไว้ว่า สงบไว้ก่อนถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่วันนี้เหนื่อยวันนี้ไม่ไหวแล้วโว้ยก็หยุด ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเขาเขาหนาวตายคือพี่เข้าใจว่าเคยมีประสบการณ์หมาหนาวตายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่พี่จะแนะนำเป็นว่าถ้าเกิดเขาไม่ยอมจริงๆหาเป็นผ้าห่มก็ได้เอาผ้าห่มเย็บอะแบบทำให้มันเป็นเหมือนปลอกหมอนอะ แล้วให้เขาเลือกที่จะเอาตัวเข้าไปซุกข้างในแทนอะ
ค่ะ
คือหมามันสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของหมาเขามี
ค่ะ
นึกออกไหม เขากลัวกลัวก็จริงกลัวชิบหายไปวอดเลยแต่สุดท้ายแล้วถ้ามันหนาวจะตายแล้วอ่ะเขาจะต้องหาทางเขาก็จะไปขุดดินและ
ค่ะ
เขาก็จะไปนอนในดินแทนนี่คือเป็นเรื่องปกติของหมา เขาก็จะไปหากองกระดาษกองผ้าหรือกองฟางหรือกองอะไรสักอย่างที่เขานอนแล้วเขาอุ่นอ่ะตามธรรมชาติของเขาเอง
ค่ะ
นึกออกปะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าพี่มีเหมือนกันลูกที่ว่าถามมาหมาใส่เสื้อแล้วกัดทิ้งเราก็จะแบบเราใส่ไปทำไม <laughs> เราไม่เคยสนับสนุนให้การเอาเสื้อมาใส่ให้หมาเลยแต่พอที่ขอนแก่นถ้ามันหนาวขนาดนั้นก็ มันก็ต้องสอนมันนะเนาะแต่เออนั่นแหละจำไว้ว่า มัน มันต้องใช้เวลาอืม
ค่ะ แล้วหมาตัวเนี้ยค่ะคือแบบอยู่ๆมันก็ไม่กินข้าวแล้วแบบมันก็ผอมลงเลยค่ะไม่แล้วแบบให้อะไรก็ไม่กินไม่รู้มันเป็นอะไร
ให้อะไรก็ไม่กินนี่คือ สิ่งที่เคยกินเมื่อก่อน ตอนแรกตอนนี้ไม่กินถ้าให้เป็นตับให้เป็นเนื้อไก่อะไรพวกนี้กินไหม
ก็ไม่กินค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะแบบอยู่ๆมันก็ไม่สนใจเลยค่ะมันก็ไปนอนเฉยๆแล้วมันก็ผอมลงมากจนเห็นกระดูกอะค่ะตอนนี้
ซึ่งเขาป่วยไหมน่ะ เพราะว่าหมา
ไม่นะคะเคยไปตรวจแล้วแล้วหมอบอกว่าไม่ป่วย
ตรวจเลือดยัง
ก็เอาไปหาคลินิกเลยค่ะเขาบอกว่าเออมันก็สุขภาพดีค่ะ
อ่า เพราะถ้าหมาส่วนใหญ่ถ้าไม่กินขั้นนั้นน่ะ คือข้างในเขาไม่ข้างในเขาไม่สบาย มันเหมือนคนน่ะ ถ้าเรารู้สึกไม่สบายเราก็ไม่อยากกินอะไรนึกออกปะ
ค่ะ
เออหมามันก็เป็นเหมือนกัน เขาก็จะเป็นระบบของเขาเป็นแบบนั้น คือเขาจะไม่กิน นี่คือสาเหตุแรกนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับร่างกาย แต่ถ้าไปหาสัตวแพทย์แล้ว สัตวแพทย์เช็คอุณหภูมิเช็คเลือดแล้วปกติไม่มีปัญหาอะไร อย่างที่สองที่เป็นไปได้คือเขาเครียด เพราะหมาเครียดหมากลัวจะไม่กิน
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่าเฮ้ยทำไมมึงเครียด ทำไมมึงกลัวนี่มึงกลัวอะไรเนี่ยแถวนี้มันมีอะไรทำให้แกกลัว
ค่ะ
นึกออกปะ
อ๋อ
เออทีนี้เราก็ต้องมานั่งดูองค์ประกอบแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมหมาตัวนี้ถึงรู้สึกเครียดกับสถานการณ์ณตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
เออ
มันอาจจะมีหมาที่เลี้ยงคู่กันค่ะคือตัวนั้นมันก็จะอ้วนๆแล้วมันก็ชอบแย่งของของหมาอีกตัวนึงกินนะคะ
อ่าฮะ ก็
มันแล้วมันก็อาจจะแย่งแล้วทีนี้พอหมาตัวที่อีกตัวหนึ่งอ่ะมันเดินใกล้ๆหมาหมาก็จะขู่ทันทีอะค่ะ
อ่าฮะ
ไอ้ตัวที่มันไม่ยอมกินข้าวมันก็จะขู่หมาที่มาแย่งกินทันทีอะ
ถ้างั้นลองลองให้กินแยกเลยค่ะ แยกกันกินเลยดูซิว่ากินไหมถ้าเกิดแยกกันปุ๊บโดยที่ไอตัวที่ขี้กลัวเนี่ยไม่เห็นอีกตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
ถ้าเขากินนะก็แสดงว่าอันนั้นนะคือเหตุผล อ่าแล้วถ้าอันนั้นมันคือเหตุผลวิธีแก้คืออะไรเราเราในฐานะเจ้าเจ้าของบ้านในฐานะจ่าฝูงเราต้องเป็นคนบอกว่าใครกินใครไม่กิน ไออันนี้เนี่ยมันจะมีเอ่อถ้าไปเช็คหน้าเพจของพี่เนี่ยมันจะมีพี่มีวิดีโออันนึงอยู่สอนเกี่ยวกับวิธีให้อาหารหมากรณีที่หมากัดกัน
ดูแล้วค่ะ
เออเราก็จะใช้วิธีนั้นนั่นคือไอตัวที่ขี้กลัวเราก็ต้องรอจนกว่าเขาจะกิน เขาต้องข้ามผ่านความกลัวเขาตรงนั้นให้ได้เพื่อที่จะกินเพื่อที่จะยอมกินข้าว แต่ถ้าแยกกันออกมาแล้วแล้วก็ยังไม่กิน แสดงว่าอันนั้นไม่ใช่สาเหตุและอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุ แต่ตอนเนี้ยอะไรทำให้แล้วมึงนี่สาเหตุอะไรของมึงเนี่ย บางทีมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนมากเลยนะแค่มีตุ๊กตาช้างวางไว้อยู่ข้างๆมันก็ไม่กินอ่ะ
ค่ะ
เออคือหมากลัวตุ๊กตาช้างอะไรประมาณเนี้ยเป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าคืออะไรถ้าให้ดีน้องปื้มถ่ายเป็นวิดีโอมันก็ได้ให้แบบเห็นองค์ประกอบรวมๆแล้วส่งมาให้พี่ดูอีกทีนึงแล้วพี่จะได้ช่วยเช็คให้ว่า มันน่าจะกลัวอะไร
อ๋อแต่ต้องรอหนูกลับบ้านก่อนค่ะตอนนี้
เออได้ได้ได้ไม่มีปัญหาก็ยังไงเดี๋ยวน้องปื้มไปลองฝึกดูแล้วกันนะคะแล้วยังไงน้องปื้มติดต่อพี่กลับมาอีกทีนะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ